ตามกำหนดการในเวลา 18:30 น.พระสงฆ์ก็จะมาร่วมเป็นบุญใหญ่นะท่านไหนร่วมบุญก็ให้สัพพโศกโรคร้ายให้หายหมด
เลทเวลาหน่อย นะเลทเวลาหน่อยแต่ว่าพิธีการของเราถึง
กับขณะนี้ท่านวาดวัดโสธรวราราม ได้เมตตาแก่ช่อฟ้าช่อที่สาม และเป็นช่อที่หนึ่งของค่ำคืนวันนี้ ขึ้นประดิษฐานร่วมกันก่อสร้างขึ้น ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 22 จะได้เรียนเชิญคณะท่านเจ้าภาพได้ประกอบพิธีดังที่เรียนรายละเอียดที่ท่านได้รับนี้ขอมอบถวายช่อฟ้าแก่สงฆ์เป็นสังฆบูชามวล จงเมตตาธรรมแห่งพระคุณท่านทั้งสองรูปรองเจ้าคณะจังหวัดเชิงเทราเจ้าวาดวัดโสธรวรารามได้เมตตา นอกเหนือจากจะปฏิบัติชนวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายกสมหวังขณะนี้ช่อฟ้าช่อที่สามอันเป็นช่อสำคัญ ที่ได้รับเกียรติจากนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วมพิธีทุกช่อที่สามโดยตาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สะปะริวารัง ชา ขออานิสงส์ซึ่งเป็นช่อแรกของคืนที่สองในวันนี้ ได้จัดเค
ยัง นัตติวัฒโน ยังวัต วังวิต เย สิ
อนุโมทนา
เต ปะทวิโป
อนุโมทนา
คัน กายกรรม วาจากรรมนังปัฏฐ มโน กัมมะ
ที่
สุหุ
ให้ ครับให้ผ่อน
ติตาสุขันโน
นะครับผ่อนสายเลยครับ
สุมาหุตโต
ผ่อนสาย
จตุ นรพันต เอสุนา
ครับผ่อนสายเลยครับผ่อนสายมาเรื่อยๆครับ
ค ตาสุมัง
ผ่อนสายสูตรมาเรื่อยๆ
คลปเน ทิเต ปะทะ กินา
สาธุ สาธุสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบุญไว้ที่ใจจะพาเราไปในทุกที่ของทุกท่านได้น้อมพนมมืออนุโมทนาในกุศลของเจ้าภาพ นี่คือพระคุณท่านแต่ละรูปที่ได้เมตตา นะครับก็ด้วยอาศัยพลังศรัทธาของญาติโยมสาธุชนทุกๆศรัทธาของญาติโยม ด้วยจตุปัจจัยวาดรูปที่ห้าคือท่านพระครูเกษมกิติโสพลท่านอาจารย์จอยที่เป็นทุลศรัทธา พระพุทธเกษมเมตตา ขออานิสงส์แห่งการถวายช่อฟ้าช่อเอก 194 บาท จากเดิมเขาผ่านพิธีกรรมพิธีการและอยู่ด้านบนของอุโบสถ ซึ่งมีการสวดสังฆกรรม สวดพระปาฏิโมกข์ ทุกท่านร่วมจิตร่วมกัน ให้เสียงดังกึกก้องไปถึงยังสวรรค์ชั้น
Sunakkhattaṃ kammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ nikkhatvā nalabhantatthe kataṃ sumaṅgalaṃ. Paṇṇaraso yathā, tiraso yathā.
ได้ฟังวาจาที่ไต่ถาม จึงตอบความจำได้ มารดาเรา